ชมบรรยากาศเปิดตัวแคมเปญยกทีมประชุมรุมรักเมืองไทย พร้อมสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของ Fine Dining ที่ร้านอาหาร Artlicious โดยแคมเปญนี้มีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นองค์กรในประเทศจัดประชุมและเดินทางเพื่อเป็นรางวัลทั่วทุกภาค ภายในงานมีการแชร์ความรู้และมุมมองเทรนด์ของอุตสาหกรรมไมซ์ในประเทศจากกูรูมากมาย พร้อมขั้นตอนการเข้าร่วมแคมเปญผ่านแพลตฟอร์ม Thai MICE Connect ที่ทำหน้าที่เป็น e-marketplace ในแคมเปญนี้ หากผู้ประกอบการท่านใดสนใจเข้าร่วมแคมเปญสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2567 และไฮไลท์สุดสร้างสรรค์กับ e-book ด้วยเส้นทางสายไมซ์ 7 Theme Soft Power Series สร้างประสบการณ์พิเศษด้วย Soft Power จากชุมชนท้องถิ่นทั่วภูมิภาค เรียกได้ว่าปลุกเทรนด์การจัดประชุมให้กลับมาคึกคักจริง ๆ ค่ะ ครั้งหน้าไปกันไหมจะไปกันที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ